สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องอ้ายปาแอ่วนะครับผม วันนี้นะครับผมช่องของเรานะครับจะพาทุกคนนะครับไปเรียนรู้การทำเส้นขนมจีนนะครับวันนี้นะครับเรามี ร้านนะครับที่อยากจะมาแนะนำครับเป็นผู้สอนนะครับการทำเส้นให้กับเรานะครับในครั้งนี้นะครับสำหรับใครนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับที่ต้องการสร้างอาชีพนะครับหรือสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามารับชมเพื่อเป็นความรู้ในการไปประกอบอาชีพให้กับตัวเองได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับ
ก็ชื่อว่าครูอินสมนะครับครูอินสมหลีพัฒนานุกุลเจ้าของร้านขนมเส้นน้ำย้อยบ้านครูอินสมนะครับ
ครับผม เอ่อคุณอินสมครับทำไมต้องเรียกว่าขนมจีนน้ำย้อยครับ
อ๋อสาเหตุที่เรียกว่าน้ำย้อยก็คือเป็นขนมจีนที่นะครับทางร้านเราจะโรยเส้นสดๆขึ้นมาเสร็จแล้วนะขึ้นมาคืออ่าทานกับไอ้พวกน้ำพริกน้ำย้อยขนมเส้นนี้โรยเส้นสดขึ้นมาโดยที่ว่าน้ำมันยังไม่ทันสะเด็ดนะครับนะคือก็มาทานกับน้ำพริกกับเครื่องเคียงทั้งหลายอย่างพวกถั่วลวกอ่า
อืม
ผักบุ้งลวกหรือจะทานกับพวกน้ำ
อืม ครับ
นะน้ำที่เป็นเครื่องเคียงคือน้ำงิ้วกับน้ำใสก็ได้ครับผม
ครับ แล้ววันนี้คุณอินสมจะพาพวกเรานะครับไปสอนทำเส้นได้ไหมครับ
ครับได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวทุกคนนะครับตามคุณอินสมมาเลยครับ
ขั้นตอนการโรยเส้นครั้งแรกนะครับนะเขาจะต้องนะตั้งน้ำให้น้ำมันเดือดก่อน น้ำเดือดนี่คือเดือดบ่ต้องเดือดหนักก็ได้มันจะต้องให้ถ้าเดือดหนักเส้นมันจะแตกเส้นมันจะ เละเพราะฉะนั้นก็คือ อ่าก่อนที่เขาจะโรยเส้นนี่เขาจะมีการ นี่ครับเนี่ยน้ำเข้าไปให้น้ำมันนิ่งน้อยหนึ่ง นะโรยด้วยการใช้เครื่องโรยเนาะนี่เนาะ นี่คือวิธีโรย ในการโรยเนี่ยถ้าจะให้เส้นมัน ใหญ่ก็โรยต่ำถ้าจะให้เส้นมันเล็กก็โรยสูง นี่คือขั้นตอนการโรยเส้นขนมเส้น ครับ เนี่ยน้ำก็จะขึ้นมา จะโรยอยู่ประมาณ หลังจากโรยเสร็จได้ประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยครับเขาก็ตักขึ้นมาได้ละก็ล้าง นี่คือการโรยเส้นสดนะครับ นี่คือเซตขั้นตอนการโรยละ นะบางทีสมัยก่อนก็จะใจ เขามีเครื่องบีบเนาะเครื่องโรยเส้น แต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยถ้าเขาจะอันมันกับบัตันเนี่ยนะลูกค้าบัตันเขาก็เลยใจตัวนี้ ก็คือต้องใจอันนี้ โรยเครื่องมันจะได้ที่ละประมาณยังเยอะสุดก็ประมาณสองกิโลต่อครั้งอีกด้วยนะ แล้วแต่เขาจะเอา ครับต่อไปก็เป็นการหลังจากอันนี้มาปุ๊บเขาต้องล้างให้มันเย็น ล้างเย็นแล้วก็ นะ เอาใส่จานเตรียมที่ว่าเขาจะใจแต่ละตีครับขั้นตอนนั้น ขั้นตอนมันบ่มีอย่างนมเส้นนี่นะ ต่อไปก็เป็นการโรยเส้นโรยเส้นแล้วก็เอากระจับใส่ จับใส่จาน เพื่อจะเตรียมรับประทานนี่นะนี่เนาะเนี่ยต้องล้างให้มันเย็นการล้างเย็นจะย่างให้ขนมเส้นแบบบ่มี บ่มีรสส้มกินมันจะได้อร่อยนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับแป้งถ้าแป้งมักใบเมินหรือแป้งเกาเนี่ยมันอาจจะมีรสส้ม นี่แป้งเขาปั้นใหม่ต้มใหม่เนี่ยมาทำใหม่เนี่ยมาใหม่นี่มันก็จะ ไอ้ บ่มีรสส้มนะครับเนี่ยพอได้เส้นนะ ไอ้สำหรับว่า อาการอยากจะมีคนสนใจอยากจะเรียนมาเรียนเกี่ยวกับการทำขนมเส้นเนี่ย
ครับ
นะเราก็สามารถติดต่อได้จากช่องทางเพจในเพจของเรานะครับขนมเส้นน้ำย้อยบ้านครูอินสม
ครับผม
หรือเบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด สองหนึ่ง
ครับ
แปด หก หนึ่ง ห้า แปด สอง
ครับผม
อ่าทางร้านของเราเนี่ย อ่ายังสามารถช่วยหาอุปกรณ์ให้เป็นการโรยเส้น
ครับผม
หรือว่าเครื่องตีแป้งนะครับ อ่าฮื้อได้ตัวครับ
ครับ
คือสอนตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มการต้มแป้งนะครับมาจนถึงการตีแล้วการโรยเส้นแล้วก็การจับหัวนะครับนะทางร้านจะสอนจน
ครับผม ครับ
อ่าคือได้ครบทุกอย่างเลยครับแล้ว
ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความรู้ดีๆนะครับที่ ครูอินสมนะครับได้มอบให้กับพวกเรานะครับเป็นความรู้ในการทำเส้นขนมจีนนะครับที่ครูอินสมนะครับเป็นคนมอบให้ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับการทำขนมจีนนะครับผมเพื่อสร้างเป็นอาชีพในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับก็สามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ร้านขนมจีนบ้านครูอินสมบ้านดอนทรายนะครับผม ติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมสำหรับผมอ้ายปาแอ่ววันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ